Gta Morgan City ASMR ริมทะเลนะครับ ยามเช้าตรู่กับหนูน้อยมิลินนะครับ อันนี้เป็น เอฟ ซี ตัวน้อยช่างซิดเลยนะคนนี้ เออ เขาว่าอะไรจะมากินโชว์ พอกินโชว์เสร็จเนี่ย แล้วก็หลับไปเลยอู้ <laughs>
นะให้ช่างซีรู้แต่หนูไปเอาของกินแป๊บนึงช่างซีรอตรงนี้นะห้ามไปไหนเด็ดขาดห้ามเดินไปไหนแม้แต่ก้าวเดียวห้ามเดินไปไหนทั้งสิ้นอยู่ตรงนี้
ไข่
ฟังเสียงดีๆ อร่อยมาก ฟังเสียงดีฟังเสียงดีมายองเนสคือดีเวอร์อืมไส้กรอกนี่คือดีมาก น้ำจิ้มคือแบบอืมแซ่บหลายอืม
ใครได้ฟังเสียงรับประทานอาหารจนมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลย ไปต่อครับผม รอบนี้ไปนั่ง เมื่อยแล้ว
เนื้อปันอืมคือดีเวอร์อืมต้องซื้อสดน้ำแป๊บนึงนะน้ำก่อนขอกินน้ำก่อนหมดแล้ว ช่างซีอย่าเพิ่ง ช่างซีอย่าเพิ่งไปไหนนะ ต้องรอหนูกิดูการกินข้าวของหนูก่อนเป็น เอ เอส เอ็ม อาร์ โอเค คนมันไม่มีแฟนนะมันก็ต้องกินคนเดียวอะ คือ คือว่าคือว่าหนูก็ไม่มีแฟนนะ หนูก็ <laughs> ไม่อยากจะร้องไห้
ถ้าใครเจอน้องเขาในเกมเนี่ย ก็เข้าไปเล่นด้วยหน่อย น้องเขารู้สึกเหงา หาเพื่อนเล่นนะครับคนนี้ เฮฮาน่ารักน่ารัก
ทุกวันนี้ก็ต้องนั่งกินข้าวกับจระเข้
แน่นอนนะครับว่าเมื่อกินอาหารเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะมีระบบการย่อยอาหารด้วยการนอน นี่คือเสียง เอ เอส เอ็ม อาร์ การนอนหลับ
อืม